โอเคครับคุณครูครับมาดูข้อที่สิบหกของเรานะครับอ่า ผมติดข้อที่ข้อนี้เนาะนะครับถ้าจำไม่ผิดก็ต้องเป็นข้อที่สิบหกนี่แหละนะครับส่วนเฉลยเราจะลงให้นะครับหลายเรื่องอยู่เนาะที่ผมติดค้างคุณครูไว้นะครับผมยังไม่ได้ลงนะครับอ่า เดี๋ยวจะได้ลงให้นะครับเพราะว่ามันใกล้จะสอบแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวจะมีการติวทบทวนอีกครั้งหนึ่งอยู่นะครับ โอเคครับ เอาอันนี้ทำไมขึ้นมาเนาะนะครับเดี๋ยวต้องไปเอาออกก่อน อ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับคุณครู ไม่ต้องไปกลัวครับอันนี้ผมเคยพาทำมาแล้วครับแว็บหนึ่งนะครับแว็บหนึ่งเคยทำมาแล้วนะครับตอนตอนที่เราอ่า เกริ่นนำช่วงแรกๆนะครับผมทบทวนให้แล้วนะครับเรื่องของการอ่าถ้ากรณีที่มันอยู่ข้างล่างแบบนี้ตัวแปรอยู่ข้างล่างแบบนี้เราต้องเอาขึ้นข้างบนนะครับ เห็นไหมครับคุณครูครับเนี่ย A อยู่ข้างล่าง B อยู่ข้างล่างนะครับถ้าตัวแปรอยู่ข้างล่างหมดเลยนะครับตัวแปรอยู่ข้างล่างหมดแบบนี้ให้เราสลับบนล่างครับคุณครูครับแล้วเครื่องหมายจะกลับข้างคำว่าเครื่องหมายกลับข้างนี่คนละอย่างกับ การเปลี่ยนเครื่องหมายจากนิเสธ ให้มาเป็นไม่มีนิเสธนะครับคนละอย่างกันนะ นะครับคนละอย่างกับการเปลี่ยนเครื่องหมายจากนิเสธกลายเป็นไม่มีนิเสธแบบนี้ คนละอย่างกันนะครับวันนี้เป็นหวัดนิดหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับคุณครูครับโอเคครับมาเริ่มกันเลยนะครับผมก็จะเปลี่ยนนะครับจะเปลี่ยนบรรทัดบนก่อนนะครับบรรทัดบนเอามาจัดการแบบนี้ครับคุณครูครับหนึ่งส่วน A นะครับผมสลับเลยครับจะเป็น A ส่วนหนึ่งนะครับอ่าที่จริงส่วนหนึ่งเราไม่เขียนเนาะเดี๋ยวเขียนไว้ก่อนนะครับ อันนี้สามส่วน B ใช่ไหมครับนี่สามส่วน B นะครับก็จะกลายเป็น B ส่วนสามนะครับ อันนี้สองส่วน C นะครับคุณครูครับสองส่วน C นะครับก็จะกลายเป็น C ส่วนสองนั่นเองนะครับแต่ C นะครับส่วนสองนะครับส่วนหนึ่งส่วน D นะครับก็จะกลายเป็น D ส่วนหนึ่งนั่นเองนะครับคุณครูครับ ทีนี้ดูนะครับส่วนหนึ่งเราไม่ต้องเขียนก็ได้นะนะครับเราละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับส่วนหนึ่งอ่าส่วนหนึ่งอันนี้ก็เหมือนกันครับไม่ต้องเขียนนะครับทีนี้ตัวตัวต่อไปคืออะไรตัวต่อไปคือตัวข้างล่างนะครับบรรทัดข้างล่างไม่ต้องทำอะไรครับอ่าผมลืมบอกว่าตัวเชื่อมอยู่ที่ไหนนะตัวเชื่อมอยู่ที่ D นะครับ ตัวเชื่อมอยู่ที่ D นะ เราต้องเขียน D ก่อนนะครับ D เข้าข้างหน้านะครับ D เข้าข้างหน้าไปหา E เอ๊ะผมลืมบอกนะครับทำไมสลับบนล่างปกติถ้าเราสลับบนล่างแล้วเนี่ยจากหนึ่งส่วน A กลายเป็น A ส่วนหนึ่งแบบเนี้ยถ้าเราสลับบนล่างแล้วเนี่ยนะครับ เราต้องกลับเครื่องหมายแต่เครื่องหมายเท่ากับมันกลับไม่ได้กลับไปมันก็เป็นเหมือนเดิมใช่ไหมครับเครื่องหมายเท่ากับเนี่ยมันกลับไม่ได้นะครับเครื่องหมายเท่ากับเครื่องหมายไม่เท่ากับเนี่ยมันกลับข้างไม่ได้นะครับนะ ก็เลยไม่ต้องกลับแต่ถ้าเป็นเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าเนี่ยถ้าเราสลับบนล่างแบบนี้เราต้องกลับเครื่องหมายจากซ้ายไปขวาจากขวาไปซ้ายด้วยนะครับโอเคนะครับไปต่อนะครับอันนี้เขียนทำไมเขียน e เขียนทำไมเขียน d ตรงนี้ล่ะเพื่อให้ตัวเชื่อมมันตรงกันตัวเชื่อมเชื่อมแบบไหนเชื่อมแบบเท่ากับนะครับเราก็เดินผ่านไปได้เลยนะครับอ่ แต่บางครั้งถ้าเราไม่สามารถทำตัวเชื่อมให้มันเท่ากันเนี่ยเหมือนข้อที่แล้วนะครับข้อที่ สิบถึงสิบห้า นะครับเราก็ต้องใส่เครื่องหมายอื่นนะครับใครมากใครน้อยก็อ้าปากไปหาคนนั้นนะครับลองกลับไปดูนะครับ โอเคครับ D เข้าข้างหลังหรือเท่ากับไปหา E นะครับเออพูดผิด D เข้าข้างหน้าหรือเท่ากับไปหา E E เข้าข้างหน้าไปหา F นะครับ E เข้าข้างหน้าไปหา F นะครับ F เข้าข้างหลังไปหา G ครับอ่า F เข้าข้างหลังไปหา G โอเคครับคุณครูครับเห็นไหมครับเราเขียนตัวเชื่อมให้มันตรงกันนะครับ มันจะดูไม่ยากนะครับถ้าเราเขียนแบบนี้มันจะดูง่ายที่จริงไม่ไม่จำเป็นต้องเขียนตัวเชื่อมให้มันตรงกันก็ได้เราจะวงแบบนี้เลยก็ได้นะครับเฉียงเฉียงแบบนี้แต่ผมว่าถ้าเขียนให้มันตรงกันนะครับมันจะเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับอ่ะโอเคครับคุณครูครับเราก็มาดูมันมีเขาจะให้มาสองข้อสรุปใช่ไหมครับให้เราไปเช็คว่าข้อสรุปแต่ละข้อแต่ละตัวเนี่ยเป็นจริงเป็นเท็จหรือสรุปไม่ได้นะครับอ่า ถ้าคำตอบเหมือนกันก็ตอบจริงเหมือนกันก็ตอบหนึ่งเท็จเหมือนกันก็ตอบสองนะครับ หรือว่าสรุปไม่ได้เหมือนกันนะครับก็ตอบสามนะครับหรือว่าคำตอบต่างกันนะครับก็ตอบสี่นะครับโอเคครับอันนี้เขาบอกว่า F เนี่ย มันน้อยกว่า D นะครับเวลาเราอ่านเนี่ยเราจะอ่านจากซ้ายไปขวาใช่ไหมครับนะเขาบอกว่า F มันน้อยกว่า D เราต้องไปพิสูจน์ครับข้อสรุปเขาสรุปมาแบบนี้จริงไหมเราต้องไปพิสูจน์นะครับอ่าเราจะเป็นผู้พิสูจน์เองนะครับ มองจาก F ไปหา D นะครับคุณครูครับผมก็เริ่มเลยนะมองจาก F ไปหา D นะครับที่จริง D มีสองตัวนะดูตัวไหนก็ได้นะครับแต่เราจะดูตัวใกล้ๆ F นี่เนี่ยมันดูง่ายกว่านะครับเราก็ไปดูว่า F เนี่ยเดินทางไปหา D ได้ไหมถ้า F เดินทางไปหา D ได้นะครับ F กับ D จะเปรียบเทียบกันได้นะ นะครับ นะแต่ถ้าเดินไปหากันไม่ได้เนี่ย F กับ D จะเปรียบเทียบกันไม่ได้ถ้าเปรียบเทียบกันไม่ได้ก็ตอบว่าสรุปแน่นอนไม่ได้นะครับโอเคครับเราก็มาดูครับ F ไป E เข้าข้างหลังนะครับ E ไป D เข้าข้างหลังโอเคนะครับมันเข้าข้างหลังตลอดแปลว่า F กับ D เนี่ยไปหากันได้นะครับเราต้องเริ่มที่ F เพราะเขาพูดถึง F ก่อนนะครับโอเคครับเราเขียนความสัมพันธ์มาเลยครับเริ่มที่ F นะครับ F ไป D ใช่ไหม F เข้าข้างหลังไปหา E นะครับคุณครูครับอ่าใครได้คำตอบแล้วพิมพ์ลงมาเลยครับโอ้โหคุณวนิดามาแล้วนะครับ F เข้าข้างหลังไปหา E E เข้าข้างหลังหรือเท่ากับไปหา D นะครับนี่นะครับเราต้องพูดแบบนี้มันจะไม่ถ้าเราพูดมากกว่าน้อยกว่าเนี่ยมันจะสับสนนะครับ <laughs> นี่ผมเป็นอันนี้เป็นวิธีการแบบว่าทำให้ตัวเองไม่สับสนนะครับโอเคครับคุณครูครับผมบอกเลยใช่ไหมครับว่าถ้าเราจะเทียบหน้าเท่าหลังเท่านะครับถ้าเราจะเทียบเท่าหน้าเท่าหลังเนี่ย เราต้องให้เหลือฝั่งละตัวก่อนตอนนี้มันมีสามตัวนะนะครับเอาเราต้องสรุปอะไรครับเราต้องสรุประหว่าง F กับ D ก่อนนะครับสรุป F กับ D นะครับ เพราะมันเดินทางไปหากันอยู่ได้ได้อยู่แล้วนะครับสรุป F กับ D เอ๊ะ F กับ D เนี่ยเกี่ยวข้องยังไงกันนะครับอ่า เราก็มาดูครับระหว่างทางระหว่างทางเนี่ย F ไปหา D เนี่ยมันมีอยู่สองเครื่องหมายมีเครื่องหมายน้อยกว่ากับเครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับเราต้องเลือกน้อยกว่าตามที่ผมเคยบอกใช่ไหมครับน้อยกว่ามาลำดับที่หนึ่งน้อยกว่ามากกว่ามาลำดับที่หนึ่งลำดับที่สองก็คือ พวกที่มีเครื่องหมายเท่ากับก็คือมากกว่าหรือเท่ากับหรือน้อยกว่าหรือเท่ากับลำดับสุดท้ายเลยลำดับที่สามก็คือเครื่องหมายเท่ากับนะครับดังนั้นเราต้องเลือกน้อยกว่าก่อนนะครับ เห็นไหมตอนนี้มันเหลือฝั่งละตัวแล้วถ้ามันเหลือฝั่งละตัวแบบนี้นะครับให้เราลองไปเทียบหน้าเทียบหลังดูมันเท่าหน้าหรือเท่าหลังครับถ้าเท่าหน้าเอาหลังมาเทียบถ้าเท่าหลังเอาหน้ามาเทียบก็มาดูครับอ้าวมันเท่าทั้งสองเลยนะครับ เท่าหน้าด้วยเท่าหลังด้วยไม่ต้องเอาใครมาเทียบนะครับเพราะเราเห็นแล้วว่า F น้อยกว่า D นะครับ เห็นไหมครับเราพิสูจน์ได้ว่า F น้อยกว่า D โจทย์ข้อสรุปก็บอกว่า F น้อยกว่า D โอเคนะครับแปลว่าข้อสรุปถูกต้องนะครับเราก็เลยตอบจริงจริงนะครับโอลิ้นพันกันแล้วนะครับพูดแป๊บเดียว <laughs> โอเคครับอ่ะต่อมาครับเราจะคิดจาก G ไปหา D นะครับเราจะพิสูจน์ว่า G เนี่ยมันน้อยกว่า D จริงไหมนะครับพิสูจน์นะอ่ะไปเป็นไปพิสูจน์เลยครับหลายคนตอบมาแล้วนะครับคุณขนมจีบตอบมาแล้วสุดยอดมากเลยนะครับ โอเคนะครับผมจะเริ่มจากใครล่ะเริ่มจาก G นะพูดถึง G ก่อนนะครับเริ่มจาก G ไปหา D ครับ G เข้าไปนะครับ G ไปหา F เข้าข้างหน้าไปหา F F เข้าข้างหลังไปหา E จบครับ G ไปหา D ไม่ได้หรอกเพราะเข้าข้างหน้าแล้วก็มาเข้าข้างหลังแบบนี้ไม่ได้ G เดินทางไปหา D ไม่ได้ครับเดินไปหาไม่ได้นะครับนี่กากบาทเลยนะครับเดินไปหาไม่ได้ถ้า G กับ D เนี่ยมันเดินไปหากันไม่ได้เราไม่ต้องไปพิสูจน์ให้เราตอบว่าสรุปไม่ได้เพราะยังไงมันก็เทียบกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับอ่าสรุปไม่ได้นะครับสรุปไม่ได้นะครับ ข้อสรุปที่หนึ่งตอบจริงครับข้อสรุปที่สองตอบสรุปไม่ได้ข้อสรุปทั้งสองข้อไม่เหมือนกันดังนั้นเราต้องตอบสี่นะครับคุณครูครับเห็นไหมครับไม่ยากนะครับ โอเคนะครับ อ่าโอ้คุณพี่ลำเลียงตอบมาแล้วนะครับสุดยอดมากเลยนะครับคุณขนมจีบตอบมาแล้วนะครับคุณมณิดานะครับอ่า ถ้าคุณครูไม่เข้าใจตรงไหนถามได้นะครับถามได้ไม่ต้องเกรงใจนะครับ เราจะเคลียร์เรื่องอ่าเงื่อนไขสัญลักษณ์นะครับเราต้องเก็บแต้มเรื่องนี้ให้ได้เขาออกไม่ยากหรอกนะครับล่าสุดเขาออกอ่าภาคกกพเนี่ยเขาออกภาคพิเศษมาใช่ไหมครับนะคุณครูหลายท่านก็คงจะเห็นแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอามาติวเสริมให้นะครับว่าที่จริงแล้วมันไม่ยากเลยนะครับง่ายๆเองนะครับ ข้อนี้ก็เหมือนจะยากเนาะมีเศษส่วนอะไรมากมายนะครับแต่ที่จริงแล้ว ถ้าเราจับหลักการมันได้เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องง่ายเลยครับเห็นไหมครับถ้าตัวแปรทุกตัวอยู่ข้างล่างให้เราเอาขึ้นข้างบนถ้าขึ้นข้างบนแล้วต้องสลับเครื่องหมายแต่เครื่องหมายเท่ากับเนี่ยมันสลับไม่ได้มันก็ต้องมันก็เลยเป็นเครื่องหมายเท่ากับเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับก็จะกลายเป็น A นะครับอ่า B ส่วนสามนะครับไม่ต้องไปกลัวส่วนนะครับตัวส่วนจะเป็นอะไรไม่ต้องไปกลัวนะครับเดี๋ยวผมจะพาทำเองนะครับอ่าอันนี้ก็จะกลายเป็น C นะครับส่วนสองนะครับเท่ากับ D ต้องเขียนโจทย์ใหม่ทุกครั้งเลยเนาะ <laughs> อันนี้เขียนแล้วครั้งหนึ่งนะครับคุณครูคิดรอเลยนะครับใครได้คำตอบแล้วตอบมาเลยนะครับ เดี๋ยวจะมีการปรับเวลาใหม่อยู่นะครับผมว่ามันมันดึกไปเนาะนะครับเดี๋ยวจะสำรวจเวลาใหม่นะครับ อ่าน่าจะประมาณสักเริ่มสักสองทุ่มก็คงจะดีนะครับ โอเคครับเข้าข้างหน้าไปหา E ข้างหน้าไปหา F โอเคนะครับได้แล้วนะครับเราก็ไปดูครับโอ้ทำไมมี หก เอ ล่ะจะทำยังไงนะครับเฮ้ยดูเหมือนมันยากจังเลยเนี่ยนะครับเราไม่ต้องไปยึดติดกับเลขข้างหน้าตัวแปรนะครับให้เรามองเป็นก้อน A ไปเลยนะเลขหกตอนนี้ล่องหนอยู่อย่าไปยึดติดกับมันนะครับมองก้อน A เราจะเปรียบเทียบก้อน A กับก้อน C นะครับโดยมองจาก A ไปหา C นะครับเปรียบเทียบก้อน A กับก้อน C โดยมองจาก A ไปหา C ครับเอา A อยู่ไหนวงไว้ A อยู่ไหนโอ้ยมีตัวเดียว C อยู่ไหน C อยู่ไหนโอ้ยอยู่ตรงนี้อยู่แถวเดียวกันสบายเลยครับเนี่ย ถ้ามันเกี่ยวข้องกันแบบอยู่แถวแถวเดียวแถวเดียวกันนะครับมันจะง่ายนะครับถ้าแถวเดียวกันเนี่ยดูนะครับว่า A ไปหา C ได้ไหมไปหาได้อยู่แล้วเพราะมันเป็นเครื่องหมายเท่ากับมันเดินผ่านได้เลยแปลว่า A กับ C เนี่ยเดินทางไปหากันได้แปลว่า A กับ C เนี่ยต้องเทียบกันได้นะครับเดินทางจาก A ไปหา C นะครับพอเขาพูดถึง A ก่อนนะครับมันจะ หก เอ จะ สาม ซี ก็ช่างเราจะพูดถึงแค่ A กับ C นะครับมองเป็นก้อน A กับก้อน C นะครับโอ้ตอบมาแล้วนะครับคุณ คุณเกรซนะครับคุณเกรซของเรานะครับโอเคครับ A ไปหา C นะนะครับ B ส่วนสามครับคุณครูครับอันนี้เราสามารถสรุปได้อยู่เนาะนะครับเส้นทางระหว่าง A ไปหา C เนี่ยมันมีเครื่องหมายเท่ากับสองตัวเราก็ต้องมาสรุปก่อนถึงจะไปถึงจะไปเทียบหน้าเทียบหลังนะต้องมาสรุปก่อนให้เหลือฝั่งละตัวนะครับอันนี้ก็ต้องเท่ากับใครเท่ากับ C นะครับเห็นไหมเหลือฝั่งละตัวแล้วเราก็ไปดูว่าเท่าหน้าเท่าหลังหรือยังนะครับเนี่ยต้องให้มันเหลือฝั่งละตัวก่อนนะ เราไปดูว่าเท่าหน้าเท่าหลังหรือยังหน้าเท่าไหมหน้าก็ยังไม่เท่าหน้าเป็น A อันนี้เป็น หก เอ หน้ายังไม่เท่าหลังเท่าไหมหลังเป็น C อันนี้เป็น สาม ซี ก็ยังไม่เท่าสังเกตว่าทั้งหน้าทั้งหลังเนี่ยยังไม่เท่าใช่ไหมครับเราต้องไปปรับให้มันเท่าหน้าหรือเท่าหลังสักอย่างหนึ่งก่อนคุณครูจะเอาเท่าหลังก็ได้หรือจะเอาเท่าหน้าก็ได้แต่ในที่นี้ผมคิดเท่าหน้านะครับนะ คิดเท่าหน้าเอ๊ะจะทำทำยังไงล่ะมันถึงจะเท่าหน้าเนี่ย ทำยังไงถึงจะเท่าหน้านะครับ ต้องเอาหกคูณตลอดครับ นี่นะครับหกคูณตลอดสมการเลยนะครับหกคูณตลอดเลยครับคูณตลอดแถวเลยนะครับอ่าคูณตลอดแถวนะครับหกคูณตลอดนะเอาหกมาคูณ A นะครับมีสองก้อนหรอกฝั่งละก้อนนะครับเอาหกมาคูณ C ครับคุณครูครับ อ้าวทีนี้นะครับผมลืมผมลืมส่วนสองเข้าไปนะครับลืมเขียนว่าอยู่นะครับโอเคนะครับขออภัยด้วยนะครับนี่ลืมส่วนสองนะครับเอาหกคูณตลอดเหมือนเดิมนะครับอ่า ขอโทษทีนะครับ โอเคครับทีนี้แล้วก็เนี่ยเห็นไหมมันเท่าเราจัดรูปก่อนเนาะเราจัดรูปก่อนเนาะนะครับจัดรูปอันนี้ฝั่งนี้จะเหลือ หก เอ ครับหกตัดกับสองนะครับเหลือสามครับสองก็จะเหลือหนึ่งโดยการเอาสองมาหารทั้งหกทั้งสองนะครับสองหารหกเหลือสาม สองหารสองเหลือหนึ่งส่วนหนึ่งไม่ต้องเขียนนะครับอันนี้ก็จะเหลือ สาม ซี นะครับส่วนหนึ่งไม่เขียนนะครับเห็นไหมครับตอนนี้เราก็ไปดูว่ามันเท่าหน้าหรือเท่าหลังนะครับแน่นอนครับมันเท่าหน้าเพราะเราต้องการทำให้มันเท่าหน้าใช่ไหมนะครับ ถ้าเท่าหน้าแบบนี้นะครับเห็นไหมเท่าหน้าแล้วนะนะครับนี่ อันนี้ถือว่าเอาขอทำละเอียดก่อนนะครับข้อแรกเนาะนะครับถือเป็นการทบทวนนะครับเท่าหน้าแล้วเอาอะไรมาเทียบนะครับเท่าหน้าแล้วเอาหลังมาเทียบ ไม่ต้องเทียบก็ได้นะครับเพราะมันเท่ากันเป๊ะแล้วนะครับนี่โอเคไหมครับเอาใช่ไหมใช่เลยนะครับตรงเป๊ะเลยตอบจริงนะครับตอบจริงนะครับโจทย์ข้อสรุปบอกว่า หก เอ เท่ากับ สาม ซี เราก็พิสูจน์ได้ว่า หก เอ เท่ากับ สาม ซี นะครับโอ้โหพี่ลำเลียงตอบมาแล้วนะครับสุดยอดมากเลยนะครับคุณวนิดาตอบมาแล้วนะครับอ่าใครได้คำตอบแล้วตอบมาเลยนะครับไม่ต้องกลัวผิดกลัวถูกนะครับ ตอนนี้เราซ้อมนะนะครับถือว่าซ้อมไปด้วยนะครับถ้าทำไปพร้อมผมเนี่ย เราต้องได้เยอะแน่นอนนะครับ แต่ต้องมีวินัยกับตัวเองนะครับโอเคครับ สอง เอ เท่ากับ C ครับ สอง เอ เท่ากับ C นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ A เกี่ยวข้องยังไงกับ C ครับเราก็มองจาก A ไปหา C เหมือนเดิมครับเนี่ย เราจะได้ว่า A เท่ากับ B ส่วนสามครับคุณครูครับเท่ากับ C ส่วนสองนี่คือเส้นทางระหว่าง A ไปหา C นะครับไปหากันได้นะครับดังนั้นเราก็มาสรุปว่า A เท่ากับ C ส่วนสองนะครับนี่ชัดเจนอยู่แล้วเนาะนะครับทีนี้เราก็ไปดูว่าหน้าเท่าหลังเท่าหรือยังนะครับมันเหลือฝั่งละตัวแล้วใช่ไหม เราก็ไปเทียบหน้าเทียบหลังครับหน้าก็ยังไม่เท่าหลังก็ยังไม่เท่าใช่ไหมครับหน้าเนี่ยอันนี้เป็นหน้าก็ยังไม่เท่านะครับหลังก็ยังไม่เท่านะครับทำไงหน้าจะเท่าล่ะต้องคูณสองตลอดครับเห็นไหมครับทำให้หน้ามันเท่าหรือคุณครูจะทำให้หลังมันเท่าก็ได้นะครับเลือกเอาสักอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับจะทำหน้าเท่าก็ทำหน้าเท่าแล้วค่อยมาเทียบหลังถ้าทำหลังเท่าแล้วค่อยมาเทียบหน้าก็ได้นะครับ เวลาจะเอาสองคูณอะไรต้องคูณตลอดแถวเลยนะครับนะมันก็จะได้เป็น สอง เอ เห็นไหมครับหน้าเท่าแล้วนะหน้าเท่าแล้วนะ สอง เอ เท่ากับสองตัดสองนะครับก็จะเหลือ C เห็นไหมครับ คุณครูครับมันได้ตรงกับข้อสรุปพอดีเลยนะครับข้อสรุปบอกว่า สอง เอ เท่ากับ C เราหาได้ สอง เอ เท่ากับ C นะครับจบเลยตอบจริงกับจริงนะครับอ่าสุดยอดมากเลยนะครับพี่ลำเลียงกับคุณวนิดานะครับตอบถูกนะครับ สอง C สอง เอ เท่ากับ C นะครับนี่เป็นจริงเนาะอันนี้จริงอันนี้จริงข้อสรุปทั้งคู่เป็นจริงเหมือนกันต้องตอบหนึ่งนะครับอ่าข้อต่อไปนะครับคุณครูครับข้อต่อไป โอเคนะครับอันนี้เหลืออะไรครับเหลืออ่า อ่าต้องเขียนโจทย์ใหม่เนาะเขียนโจทย์ใหม่ครั้งนึงนะผมก็ลืมนะครับลืมลืมลืมว่าต้องใส่โจทย์ไว้นะครับ อ่าทำแค่ข้อแรกก็พอข้อต่อไปก็ต้องใส่โจทย์ที่แปลงแล้วไว้นะครับไม่ต้องไปเขียนใหม่แต่ไม่เป็นไรเนาะนะครับอ่า B เอา B ต้องเป็น B ส่วนสามนะครับอ่า B ส่วนสามนะครับเท่ากับ C ส่วนสองนะครับคุณครูทำรอผมเลยนะครับข้อนี้ไม่ยากครับอันนี้ก็จะเป็น B ใช่ไหมครับ อ่าเข้าข้างหน้าหรือเท่ากับไปหา E นะครับเข้าข้างหน้าไปหา F นะครับแล้วก็เข้าข้างหลังไปหา G ครับคุณครูครับโอเคนะครับอ่าเป็นตัวเชื่อมใช่ไหมใส่เครื่องหมายเท่ากับไปมันเชื่อมแบบเท่ากับเนาะนะครับโอเคครับเราจะคิดจากใครไปหาใครคิดจาก A ไปหา E นะครับก้อน A ไปหาก้อน E แล้วก็ไปดูว่า A A อยู่ตรงไหนนะ D อยู่ E อยู่ตรงไหนนะ A อยู่ตรงนี้ E ตรงนี้ใช่ไหมครับเราก็ไปดูว่าเอาเดินทางไปหากันได้ไหมนะครับเดินไปเลย A เท่าอ่าเท่ากับนี่เดินผ่านไปเลยนะครับเท่ากับเดินผ่านไปเลยโอ้ยเท่ากับก็เดินผ่านมาเลยนะครับเข้าข้างหน้าไปหา E โอเคครับมันเข้าข้างหน้าแค่ครั้งเดียวเนาะนะครับที่จริงไม่ต้องเขียนก็ได้นะอย่ารวบแค่ครั้งเดียวเลยนะครับเห็นไหมครับเส้นทางระหว่าง A ไปหา E เนี่ยมันเดินไปหากันได้นะครับเพราะมันเข้าข้างหน้าแค่ครั้งเดียวเครื่องหมายเท่ากับที่เดินผ่านไปเลยคุณครูเห็นไหมครับว่าเส้นทางระหว่าง A ไปหา E เนี่ยมันมีเครื่องหมายเท่ากับเท่ากับเท่ากับและเครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับดังนั้นเราต้องเลือกเครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับอยู่แล้วครับเพราะเครื่องหมายมากกว่าเท่ากับเนี่ยมาก่อนเครื่องหมายเท่ากับใช่ไหมครับดังนั้น A กับ E เนี่ยเห็นไหมผมจะเริ่มไม่เขียนแล้วนะ A กับ E เนี่ยต้องสัมพันธ์กันแบบนี้ครับต้องใช้เครื่องหมายมากกว่าเท่ากับเห็นไหมครับเราไม่ต้องเราไม่จำเป็นต้องเขียนเรียงใหม่หมดเราดูแบบนี้เราก็เห็นความสัมพันธ์แล้วใช่ไหมครับอันนี้ลัดขั้นตอนมาอีก step หนึ่งแล้วนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับนะถ้าใครสงสัยอะไรถามได้นะครับโอเคครับ A กับ E เกี่ยวข้องกันแบบนี้ใช่ไหมเอ้าใช่เลยนะครับนี่หาได้แล้วเนี่ยโอ้ยลายมือ <laughs> วันนี้วันนี้คาดว่าจะใช้ iPad นะครับใช้ไม่ได้อีกแล้วครับเป็นปัญหามากเลยนะครับ <laughs> มีคนจะซื้อต่อไหมครับ <laughs> โอเคครับเอาตอบจริงนะครับตอบจริงนะครับทีนี้มันมันมันมีอีกกรณีหนึ่งนะครับคุณครูครับถ้าเราหาได้ว่าเนี่ย A มากกว่าหรือเท่ากับ E นะจะตอบจริงในกรณีไหนนะครับจะตอบจริงในสองกรณีนะครับถ้า A มากกว่า E ก็ตอบจริงนะแบบนี้อันนี้อันนี้เพิ่มเติมมาเฉยนะครับจะตอบจริงเนี่ยถ้า A มากกว่า E ก็ได้นะเพราะเขาบอกว่า A มากกว่า E ก็ได้หรือ A เท่ากับ E ก็ได้ A เท่ากับถ้าเราหาได้ว่า A เท่ากับ E เนี่ยก็ตอบก็ตอบจริงนะครับเพราะว่าจะตอบตอบเท่ากับหรือตอบมากกว่าเนี่ยมันก็จริงหมดนะครับอ่าแต่ถ้าเราตอบแบบนี้กรณีที่ตอบเป็นเท็จนะครับอันนี้ทบทวนไม่เกี่ยวกับโจทย์นะครับถ้ากรณีที่เป็นเท็จใช่ไหมอาจจะเป็น A A น้อยกว่า E แบบนี้อันนี้เป็นเท็จแน่นอนครับหรือว่า A อ่า
เท่ากับถ้าเราหาได้ว่า A เท่ากับ E ก็ตอบก็ตอบจริงนะครับ
น้อยกว่าหรือเท่ากับ E เนี่ยก็เท็จนะครับเพราะอะไรเท่ากับเนี่ยมันจริงอยู่แต่น้อยกว่าเนี่ยมันเท็จถ้ามันจะเป็นจริงเนี่ยมันต้องจริงตลอดใช่ไหมครับนะอันนี้ก็ต้องต้องกลายเป็นเท็จนะครับแบบเนี้ยนะครับอ่าอันนี้คือกรณีที่เท็จนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบาย ตามโจทย์อีกครั้งนะครับเดี๋ยวจะเอาโจทย์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่มันสรุปแบบเนี้ยมาให้ดูนะครับโอเคนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวกับโจทย์นะครับข้อสรุปที่หนึ่งตอบจริงนะครับโอ้คุณขนมจีบตอบมาแล้วนะครับสุดยอดมากเลยนะครับ อ่า โอเคครับถ้าทำเสร็จแล้วไม่ต้องรอผมนะครับคุณครูทำไปก่อนเลยนะครับแล้วค่อยมาตอบครั้งเดียวนะครับ เดี๋ยวผมเฉลยตามหลังเนาะนะครับโอเคครับ c ส่วนสองนะครับเราไม่ต้องไปยึดติดว่าต้องเป็น c ส่วนสองนะไหน c ส่วนสองหาไม่เจอแบบเนี้ยนะครับให้เรามองเป็นก้อน c ไปเลยนะครับก้อน c ไปหาก้อน f มันจะเป็นกี่ f ก็ช่างแต่เราจะมองเป็นก้อน f เราจะพูดว่าก้อน f ก้อน c นะครับก้อน c มองไปหาก้อน f นะครับเดี๋ยวลบเส้นทางของข้อที่แล้วก่อนนะครับ c ไปหา f ใช่ไหมอ่ะมา สีอะไรดีสีม่วงเนาะ นะครับอ่า C ไปหา F นี่คือ C ครับก้อน C นะก้อน F อยู่ไหนก้อน F อยู่นี่นะครับไปดูว่าเขาเดินทางไปหากันได้ไหมนะครับเดินทางไปหากันได้ไหมนะเดินทางไปนะครับเครื่องหมายเท่ากับนี่ข้ามไปเลยนะผ่านไปเลยนะเข้าข้างหน้าไปหา E เข้าข้างหน้าไปหา F โอเคครับ คุณครูดูเส้นทางสีเหลืองๆนี้ดีๆนะครับผมจะไม่เขียนแล้วนะผมจะสรุปครั้งเดียวเลยนะครับผมจะสรุปอ่าเราจะเดินทางจาก C ส่วนสองไปหา F ใช่ไหมครับเดินทางจาก C ส่วนสองอยู่ตรงนี้นะครับไปหา F อยู่ตรงนี้นะครับ เกี่ยวข้องกันยังไงนะครับเส้นทางระหว่าง C ส่วนสองกับ F เนี่ยและขอพูดเป็นก้อน C ก็แล้วกันนะเส้นทางระหว่างก้อน C ก้อนนี้กับ F ก้อนนี้มันมีเครื่องหมายเท่ากับเครื่องหมายเท่ากับเครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับและเครื่องหมายมากกว่าแน่นอนครับเครื่องหมายมากกว่าต้องเลือกก่อนอยู่แล้วนะครับเราก็เลยเลือกเครื่องหมายมากกว่านะครับโอเคไหมครับเพราะเครื่องหมายมากกว่ามาลำดับก่อนหน้านะครับ จบแล้วครับอ่า ทีนี้เห็นอะไรไหมครับมันตรงกับข้อสรุปเลยครับเราพิสูจน์ได้ว่ามันตรงกับข้อสรุปนะครับเราก็ตอบว่าจริงนะครับถ้าจริงกับจริงแบบนี้ให้ตอบหนึ่งนั่นเองครับคุณครูครับไปต่อนะครับข้อสิบเก้าแล้วใกล้ถึงข้อยี่สิบแล้วนะครับอีกนิดเดียวนะครับ อ่ะสุดยอดมากเลยนะครับคุณขนมจีบถูกตอบถูกต้องนะครับคุณครูท่านอื่นนะครับ ลองตอบดูนะครับลองตอบดูนะครับอ่า
มันตรงกับข้อสรุปเลยครับ
โอเคครับอ่ะต่อมานะครับคุณครูครับ ต่อมาเขียนโจทย์ซ้ำอีกแล้วนะครับ <laughs> ผมต้องเขียนโจทย์นี้ห้ารอบเลยนะครับ อ่า b ส่วนสามนะครับเท่ากับ c ส่วนสองนะครับอ่าเท่ากับ d นะครับข้างล่างก็ต้องเป็น d ด้วยนะ นี่นะครับเกี่ยวกันแบบเท่ากับนะครับมากกว่าหรือเท่ากับ e นะครับนี่เท่ากับ f นะครับสมัยก่อนเรื่องเงื่อนไขสัญลักษณ์เนี่ยเขาจะใช้การแทนตัวเลขนะครับแต่ปัจจุบันนี้เขาเปลี่ยนแล้วนะครับเปลี่ยนวิธีการมานะครับสวัสดีคุณเสาวลักษณ์สวัสดีคุณอภาพัฒน์ด้วยนะครับอ่าคนขนมจีบได้ยังครับ <laughs> ถ้าได้แล้วตอบเลยนะครับผมรอคำตอบอยู่นะครับโอเคครับคุณครูครับเราจะมองจาก F ไปหา D นะครับอ่ามองจาก F ไปหา D นะ ก้อน F อยู่ไหนก้อน F อยู่ไหนก้อน F อยู่นี่นะครับก้อน D อยู่ไหนก้อน D อยู่นี่นะครับเราจะมองจาก F ไปหา D แล้วก็มาดูว่าเอ๊ะ F เนี่ย F เนี่ยกับ D เนี่ยไปหากันได้ไหมนะครับโอ้โหคุณวนิดาตอบมาแล้วคุณเกรซตอบมาแล้วนะครับ F เข้าข้างหลังไปหา E เข้าข้างหลังไปหา D โอเค F ไปหา D ได้นะครับเห็นไหมครับเส้นทางระหว่าง F กับ D นะครับเนี่ย เราจะเปรียบเทียบก้อนนี้กับก้อนนี้เนาะก้อนนี้เป็น F ก้อนนี้เป็น D เฉยๆนะครับนี่เราจะสรุปเป็นเครื่องหมายอะไรครับ F ดูนะครับเส้นทางระหว่าง F ไปหา D เนี่ยมีเครื่องหมายน้อยกว่าเอ้ยมีเครื่องหมายเนี่ยมีเครื่องหมายมากกว่ากับเครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับนะครับ เราต้องเลือกเครื่องหมายน้อยกว่าอยู่แล้วนะครับอ่าเพราะเครื่องหมายน้อยกว่ามาก่อนเนาะนะครับโอเคเห็นไหมครับ ทีนี้เราก็จะมาดูเอ๊ะมันจะตอบจริงหรือตอบเท็จล่ะถ้าเป็นกรณีนี้นะครับจะตอบจริงหรือตอบเท็จนะครับมาดูก่อนนะครับมาดูก่อนเอ๊ะ ถ้าจะเป็นจริงเนี่ยต้องตอบแบบไหนบ้างนะครับถ้าจะจริงนะครับอันนี้ถ้าจะจริงนะถ้าจะจริงเนี่ยต้องตอบสองอย่างครับอาจจะตอบว่า F น้อยกว่า D ก็ได้หรือตอบว่า F เท่ากับ D ก็ได้ถึงจะจริงนะครับทีนี้เรามาดูข้อสรุปที่ได้ครับเขาบอกว่า F มากกว่า D นี่ตอบเท็จเลยนะครับนะ เพราะข้อสรุปบอกว่า F เนี่ยมากกว่า D หรือ F เท่ากับ D แต่เราหาได้ F เอ้ยพูดผิดนะครับข้อสรุปบอกว่า F เนี่ยน้อยกว่า D หรือ F เท่ากับ D เราหาได้ว่า F มากกว่า D เราต้องตอบเท็จนะครับคุณครูครับ อ่าโอ้ข้อตอบข้อยี่สิบตอบสามไหมครับเดี๋ยวผมเฉลยตามหลังนะครับสุดยอดมากเลยนะครับคุณวนิดากับคุณ สุภนันท์นะครับคุณเกรซนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมขอมองจาก F นะครับ F ของเรานะครับไปหา B นะครับก้อน B นะครับเราไม่ต้องพูดว่า B ส่วนสามนะเดี๋ยวมันจะงงนะครับ F ไป B F อยู่ไหน F เราอยู่นี่ครับอ่ะเดี๋ยวลบอันนี้ก่อนก่อนนะครับ F เราอยู่นี่นะครับ B เราอยู่ไหน B เราอยู่นี่โอ้โหนะครับกว่าจะไปหากันได้เนาะนะครับโอเคครับเดินทางไปหากันเลยนะครับ เข้าข้างหลังไปหา E เข้าข้างหลังไปหา D นะครับเท่ากับผ่านได้เลยเท่ากับผ่านได้เลยเท่ากับผ่านได้เลยโอเคนะครับมาเจอกันแล้วนะครับเส้นทางระหว่างก้อน F กับก้อน B คำว่าก้อน B ในที่นี้คือ B ส่วนสามนะครับ มันมีเครื่องหมายอะไรบ้างมีเครื่องหมายน้อยกว่าน้อยกว่าเท่ากับและเครื่องหมายเท่ากับเราต้องเลือกเครื่องหมายน้อยกว่าแล้วครับแปลว่าก้อน F ก้อนนี้กับก้อน B ก้อนนี้ อ่าก้อน B คือก้อน B ส่วนสามนะครับมันเกี่ยวข้องไงกันเราต้องเลือกเครื่องหมายน้อยกว่าอยู่แล้วครับเวลาเราอ่านเครื่องหมายเราจะอ่านจากซ้ายไปขวานะครับอ่า โอเคไหมครับ ใช่ไหม อ้าวเท็จนะครับข้อนี้ตอบเท็จนะครับเพราะอะไร โจทย์เขาบอกว่า F เนี่ยต้องเท่ากับ B นะแต่เราพิสูจน์ได้ว่า F เนี่ยมากกว่า B ส่วนสามนะครับอ่าเท็จกับเท็จนะครับต้องตอบสามนั่นเองนะครับเฮ้ยต้องตอบสองนะครับพูดผิดเท็จกับเท็จตอบสองนะครับไม่ใช่สามนะตอบสองนะครับ <laughs> โอเคครับอ่าทีนี้ อ่าเดี๋ยวผมเฉลยตามหลังนะครับคุณวนิดานะครับข้อสิบเก้าตอบสามนะครับคุณครูครับตอบผิดตอบถูกไม่เป็นไรนะครับตอบมาเลยนะครับ โอเคครับข้อที่ยี่สิบนะครับมา โอ้โหน่าจะขึ้นได้นิดเดียวนะวันนี้จะติวเรื่องสมการนี่สมการในกพก็ออกบ่อยนะครับออกไม่ยากนะน่าจะเป็นข้อเก็บแต้มเราเลยนะครับเนี่ยสมการ อ่า C ส่วนสองไม่เป็นไรครับคุณวนิดานะครับตอบผิดตอบถูกไม่เป็นไรครับเราลองนะเราลองตอนนี้เราซ้อมนะครับอ่า โอเคครับอันนี้เท่ากับ D นะครับอันนี้ก็เป็น D เหมือนกันค้างแล้วใช่ไหมครับ รู้สึกว่าค้างแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปแก้ให้นะครับสักครู่นะครับเดี๋ยวเขียนโจทย์ไว้รอก่อนนะครับเดี๋ยวอินเทอร์เน็ตก็น่าจะตามมานะครับ <laughs> มีปัญหาตลอดเลยอินเทอร์เน็ตนะครับอ่ะเมื่อกี้ค้างไปนิดนึงนะครับ เสียงผมสะท้อนเข้ามาไหมครับเดี๋ยวเสียงตัวเองลดลงก่อนอ่ะ ตัวเชื่อมคือ D เนาะนะครับทีนี้เราจะคิดจากไหนนะครับข้อนี้นะครับ ตามเงื่อนไข D มากกว่า F โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปดูกลับขึ้นไปดูข้อสิบเก้า D มากกว่า F D มากกว่า F ตามเงื่อนไข D มากกว่า F หรือว่าผมใส่ผิดครับ โอ้ใช่ใช่มันต้องอ้าปากไปหาเนาะนะครับโอ้ผมดูผิดเองครับคุณครูครับ <laughs> เอาตายแล้วตายแล้วตายแล้วนะครับข้อนี้ต้องตอบสี่นะครับคุณวนิดาตอบถูกนะครับเอาโอ้ อันเนี้ยใช่ไหมครับอ้าวผมเลยโอ้ใช่ใช่ใช่จาก F ไปหา D เนาะเส้นทางจาก F ไปหา D นะครับ อ่ามันมีเครื่องหมายสองเครื่องหมายนี้เนาะนะครับ อ่าโอเคนะครับเครื่องหมายนี้นะครับอ่ามันต้องอ้าปากไปหา D นะครับต้องเลือกเครื่องหมายที่อ้า เดี๋ยวนะครับโอเคครับถูกต้องครับมันต้องอ้าปากไปหา D นะครับดังนั้นนะครับถูกต้องเพราะว่า F มันน้อยกว่า D นะครับเข้าสักอย่างหนึ่งนะครับอาจจะน้อยกว่าหรือเท่ากับก็ได้โอเคนะครับข้อนี้จริงนะครับอ่า เดี๋ยวขอแก้ไขนิดนึงนะครับอันนี้ตอบสี่นะครับที่ตอบสี่ต้องขออภัยด้วยนะครับ <laughs> รู้สึกว่าเส้นเส้นมันจะโยงเยอะนะครับผมก็เลยอ่า ดูไม่ค่อยชัดนะครับอ่าดูไม่ดีเองนะครับเป็นความผิดผมเองนะครับโอเคครับมาข้อต่อไปเลยนะครับ <laughs> ถามเลยนะครับถามเลยนะครับคือบางทีเนี่ยเส้นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับผมต้องเขียนโจทย์ใหม่หลายๆครั้งแบบนี้นะครับ โอเคนะครับคุณวนิดาถูกต้องนะครับคุณเกตก็ถูกต้องนะครับเอา G ไป D นะครับต่อไปครับ G ไป D นะครับเราจะดูจาก G ไปหา D นะครับอ่า G เราอยู่ไหน G เราอยู่นี่นะครับ อ่า D เราอยู่ไหนนะครับ D เราอยู่นี่นะครับเราก็ไปดูว่าเดินทางไปหากันได้ไหมเข้าข้างหลังแล้วก็มาเข้าข้างหน้าแล้วก็มาเข้าข้างหลังแบบนี้ไปไม่ได้แน่นอนครับไปหากันไม่ได้นะครับต้องตอบว่าสรุปไม่ได้นะครับสรุปไม่ได้นะครับสรุปไม่ได้ ต่อไปครับคุณครูครับ E กับก้อน B ครับข้อสอบข้อนี้ง่ายมากเนาะบอกมาตรงๆเลยนะครับไม่ต้องไปปรับอะไรใหม่เลยนะครับ E กับก้อน B ครับเราก็ไปดูก้อน E อยู่ไหนนะก้อน E เราอยู่ไหนนะนะครับก้อน E อยู่ไหนก้อน E อยู่นี่ใช่ไหมครับก้อน E อยู่นี่นะครับก้อน B อยู่ไหนก้อน B อยู่นี่นะครับโอ้โห อ่ะก้อน B อยู่นี่นะครับเราก็มองจาก E ไปหา B เลยนะครับเริ่มจากเริ่มจาก E นะนะครับ E ไปเข้าข้างหลังนะครับเข้าข้างหลังแล้วก็ไปเท่ากับผ่านผ่านผ่านโอเคไปหากันได้นะครับนี่นะครับ อ่าทีนี้นะครับระหว่างก้อน E กับก้อน B นะครับอ่าระหว่างก้อน E กับก้อน B นะครับเราจะมองจากเราต้องเขียน B ก่อนเนาะนะครับเราจะใส่เครื่องหมายอะไรนะครับก้อน B ในที่นี้คือ B ส่วนสามนะครับเราจะใส่เครื่องหมายอะไรใช่ไหมนะครับเราก็มาดูว่าเครื่องหมายมันมีอะไรบ้างในเส้นทางของเรานะครับเครื่องหมายก็จะมีเครื่องหมายนี่นะครับอ่ามากกว่าหรือเท่ากับนะครับ กับเครื่องหมาย เท่ากับนะครับเราต้องเลือกเครื่องหมายตรงนี้นะครับดูนะครับมันอ้าปากไปหาใครอ้าปาก นะครับมันจะอ้าปากนะครับไปหา b ส่วนสามนะครับ ก็คือ e มันเข้าข้างหลังนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ต้องเป็นแบบนี้นะครับอ่ะ เรียบร้อยแล้วนะครับเราได้อะไรนี่นะครับคือถ้ามันจะอ่าอันนี้ถามว่าถูกไหมนะครับได้แบบนี้ถูกไหมถูกนะครับเพราะว่าอันนี้มันมีสองความหมายครับตรงนี้มันมีสองความหมายก็คือ e น้อยกว่าหรือเท่ากับ b ใช่ไหมครับ e น้อยกว่าหรือเท่ากับ b ส่วนสามนะครับก็คือ e เนี่ย อาจจะน้อยกว่า b ส่วนสามก็ได้หรือ e เนี่ยเท่ากับ b ส่วนสามก็ได้นะครับมันเข้าอยู่กรณีหนึ่งคือกรณีนี้นะครับดังนั้นเราต้องตอบว่าจริงนะครับนี่เพราะว่ามันมีกรณีเท่ากับด้วยนะครับจริงกับสรุปไม่ได้ก็คือตอบสี่นะครับคุณครูครับ